สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิธีการตั้งค่าคีย์เวิร์ดใน DM และคอมเมนต์ใน Instagram นั่นเองนะคะ ขั้นแรกเลยนะ เราก็เข้ามาที่ร้านค้าของเรานะคะ ที่ได้ทำการเชื่อมต่อ Instagram ไว้แล้วนะ จากนั้นค่ะเข้ามาที่เมนูตอบอัตโนมัตินะคะ เมนูย่อยที่ชื่อว่าตอบตามคีย์เวิร์ดนั่นเองนะคะ เรามาดูหน้านี้กันก่อนนะคะ หน้านี้เนี่ยจะมีตอบตามคีย์เวิร์ดสองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือ Inbox และโพสต์ทั่วไปนะคะ กับโพสต์ไลฟ์สดนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ Inbox และโพสต์ทั่วไปนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ การตั้งค่าตรงนี้เนี่ยเราตั้งค่าครั้งเดียวนะคะ จะสามารถใช้ได้ทาง Instagram และเอ่อ Facebook ของร้านนั้นเลยนั่นเองนะคะ ก็คือเรามาตั้งค่าที่เดียวกันนั่นเองนะ มาดูทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยมันก็คือคีย์เวิร์ดนะคะ เมื่อผู้ใช้ทักมานั่นเองนะคะ แนะนำว่าให้ตั้งเป็นคีย์เวิร์ดสั้นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็หลากหลายหน่อยนะ ต่อมาค่ะทางด้านขวามือค่ะ ก็คือคำตอบที่เราจะตอบลูกค้านั่นเองนะ มาเราลองมาทำตัวอย่างกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวคิตตี้จะเอาเป็นเก็บเงินปลายทางแล้วกันนะคะ ว่าถ้าลูกค้าถามมาว่าร้านเรามีเก็บเงินปลายทางไหมนะคะ เราจะตอบยังไงนะ คีย์เวิร์ดคิตตี้จะตั้งเป็นสั้นๆค่ะ อย่างเช่นปลายทางนะคะ เสร็จแล้วกด enter ได้เลยนะคะ อีกอันนึงแล้วกัน ซี โอ ดี ค่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ซึ่งพอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยให้กด enter นะคะ ระบบก็มันก็จะขึ้นเป็นเซฟอัตโนมัติให้แบบนี้นะ มาดูด้านล่างนิดนึงค่ะเอ่อจะมีสองอันนะคะ ไม่ตอบข้อความที่ยาวเกินไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องพิมพ์คำเอ่อเดียวกับคีย์เวิร์ดเป๊ะๆเลยนะ ระบบถึงจะตอบนั่นเองนะคะ จะไม่ตอบข้อความที่ยาวเกินไปนะคะอ่าต่อมาค่ะ สร้าง Custom Audience นะคะ ตรงนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้นะคะ เพราะว่าระบบเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลลูกค้าที่ทักเข้ามานะคะ มาเก็บเป็นสร้างเป็น Custom Audience นะ เพื่อไปยิงโฆษณาต่อนั่นเองนะ ก็มีประโยชน์มากๆ แนะนำให้เปิดไว้นะคะ ต่อมาทางด้านขวามือนะคะ เราจะตอบว่าอะไรนะ คิตตี้ก็จะพิมพ์ไป อ่า เรียบร้อยนะคะ เราสามารถเพิ่มรูปภาพได้ด้วยนะ มาดูทางด้านด้านล่างตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เราจะมาเปิดกันว่าเราเนี่ยอยากให้ระบบตอบในไหนบ้างนะคะ ตอบใน Inbox หรือว่า DM นะคะ ตอบในคอมเมนต์ หรือว่าตอบคอมเมนต์และดึงเข้า Inbox ด้วยนะ ตรงนี้คิตตี้จะเอาเป็นตอบ Inbox และตอบคอมเมนต์ละกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ละคนเลยนะคะ ว่าอยากให้คีย์เวิร์ดนี้เนี่ยไปตอบในไหนนั่นเองนะ ต่อมาค่ะ มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ด้วยนะคะ อันแรกนะคะ ส่งข้อมูลเพิ่มไปใน Inbox นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือข้อความและรูปภาพที่เราใส่นั่นเองนะ ตรงนี้นั่นเองค่ะ ต่อมารับชำระเงินบน Facebook นะคะ ตรงนี้ก็คือ Facebook Pay นะคะ ที่ยังสามารถใช้ได้แค่ Facebook อยู่นะ ต่อมารายการสินค้าตรงนี้ก็คือสินค้าทั้งหมดที่เราเคยลงไว้ในระบบ Kaojao นะคะ เมนูสินค้าตรงนี้นั่นเองนะคะ ระบบเนี่ยก็จะโชว์เป็นรายการสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้าที่ลูกค้าที่เรานะคะได้ทำการลงไว้และลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ ทาง DM เนาะแล้วพวกออเดอร์ต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาในระบบออเดอร์ของ Kaojao นั่นเองนะคะ ต่อมารายละเอียดสินค้านะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆกับรายการสินค้า แต่ว่ามันจะโชว์สินค้าแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นสินค้าขายดี สินค้าใหม่อะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่ร้านเลย ต่อมาค่ะ ข้อมูลการติดต่อนะคะ ก็คือข้อมูลที่เราเคยลงไว้ใน ตั้งค่าร้านค้านั่นเองนะคะ ระบบเนี่ยก็จะดึงข้อมูลการติดต่อที่เราเคยใส่ไว้นะคะ มาตรงนี้นั่นเองนะ ต่อมาวิธีการชำระเงินนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะดึงมาจาก เมนูตั้งค่าร้านค้าเช่นกันค่ะ มันก็คือวิธีการชำระเงินบัญชีธนาคารต่างๆ นั่นเองนะ ต่อมาแบบสอบถามและแบบทดสอบแล้วก็ข้อความต้อนรับนะคะ ตรงตัวเลยอ่ะอันนี้คิตตี้เลือกเป็นส่งข้อมูลเพิ่มไปที่ inbox นั่นเองนะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดบันทึกกันด้วยนะคะ บันทึกคีย์เวิร์ดใหม่ค่ะ เรียบร้อย คีย์เวิร์ดใหม่นะคะ ก็จะลงมาอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เราเนี่ยสามารถเพิ่มคีย์เวิร์ดได้ไม่จำกัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการตั้งค่าคีย์เวิร์ดของเรากันดูนะคะ เดี๋ยวคิตตี้จะลองเออคอมเมนต์ใต้รูปภาพก่อนละกันค่ะ เราจะใช้คีย์เวิร์ดเป็นปลายทางนะคะ เดี๋ยวคิตตี้ลองถามว่ามีปลายทางไหมคะ โอเค นี่นั่นเองนะคะ ก็คือข้อความที่ระบบนะคะ ตอบกลับอัตโนมัตินั่นเองค่ะ โดยพอเราคอมเมนต์ไปแล้วนะคะ เราต้องกด refresh หนึ่งที เพื่อให้ระบบเนี่ย refresh และก็ขึ้นคอมเมนต์เข้ามานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาคอมเมนต์ใน DM กันบ้างนะคะว่า ตัวระบบเนี่ยจะตอบไหมนะคะ เรากดส่งข้อความเลยค่ะ จากนั้นนะคะลองพิมพ์ว่า สนใจแล้วกันนะคะอ่าตามคีย์เวิร์ดที่เราได้ตั้งค่าไว้นะคะ ตรงนี้นะคะคิตตี้ก็ตั้งเป็นรายการสินค้าตอบกลับไปนะคะ ก็จะขึ้นรายการสินค้าแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เองโดยไม่ต้องรอแอดมินเลยสะดวกมากๆเลยนะคะ ไปทดลองใช้กันดูค่ะ